เนื้อเนื้อตุ๋นหรือเนื้อเปื่อยนะ
เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น
ป้าป้า เหมือนก๋วยเตี๋ยวอะมันแบบนี้เลยอะเหมือนน้ำหมึกกรุบเลยก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
ใช่ไหมเข้มข้นใช่ปะ
อ้าว
อะไร
คือที่เราเจอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ร้านเนี้ยครั้งแรกอะ เรามาไหว้พระ ตอนนั้นเรามากับใครนะเบนด้วยมั้ง
เบนซ์เบนซ์
น่าน่าจะนาเบนด้วยเรามาไหว้หลวงพ่อวัดอาน คือวัดเนี้ยเป็นวัดประจำที่เรามาขอพรบ่อย เพราะว่าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มาก ใครอยากขอพรอะไรก็มาได้ที่วัดอาน ตอนนั้นเราไหว้พระ
อ๋อมันมันมีสระอามันมีออ่าง สระอานะหนู
ใช่ค่ะ
ใช่ลูกตอนนั้นอะ
วัดอ่าน
เราไหว้พระเสร็จแล้วปรากฏว่า เรากำลังเดินออกจากวิหาร
หอมมาก
แล้วเราได้กิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เราก็เลย มองดูว่าร้านอยู่ตรงไหน